สวัสดีค่ะทุกคน กลับเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ไปประจนภัย ทั้งเกาะแมว แล้วก็ <laughs> ในส่วนของอควาเรียมมาทั้งวันนะวันนี้ เหลืออะไรอีกนิดหน่อยก็จะมาเดินกรุบกริบกรุบกริบในเมืองนะคะ เดี๋ยวจะกำลังจะไปเนี่ย ร้านแบรนด์เนมมือสองเนาะซึ่งถ้าเกิดเขาให้ถ่ายเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายไหมต้องขออนุญาตเขาก่อน นะคะ ก็ถ้า เขาให้ถ่ายเนี่ยก็จะมีคลิป นี้ <laughs> แต่ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่รู้จะลงทำไม <laughs> นะคะ ตามนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาให้ถ่ายไหมค่ะทุกคนเริ่มที่ Second Street ขออนุญาตเขาแล้วเขาให้ถ่ายนะ นี่ ดูไปฉ่ำๆมินิเอเวอลิน แล้วก็เพิ่งเคยเห็นพิโคตินไซส์เนี้ย น่ารักไหม ราคาก็คือดูกันเองคูณกันเองนะแม่ <laughs> อีฉันโนไหวที่จะแบบว่า ดูให้คูณให้ทุกอันนะคะ เขินเดี๋ยวเขาด่าเอา แล้วก็นี่แล้วก็นี่ แอบอยากได้น้องยีน คูณราคาออกมาประมาณ 30,000 แต่ว่าแบบ ข่าวไฮไม่ค่อยดีอ่ะ เอาจริงๆนะ แล้วก็แอบอยากได้อันที่มันเป็นแบบว่าสะพายข้างด้วยอ่ะ อ๋อมีคนมาฟ้องว่าเจอเชอรี่ ไม่แต่เชอรี่อันนี้มันเป็นเป๋าตังรุ่นที่ไม่ได้อยากได้ มันไม่ได้ชอบรุ่นนี้ 8,000 กว่าบาท มีใครอยากได้ไหม บินมาซื้อ อ่ะก็ย้อนกลับไปที่หลุย เนี่ยทำเส้นทางการ ดูของฉันสลวนหมด สปีดี้ นะ น้องซาวมัว ไหนดูซิน้องซาวมัวเท่าไหร่ 69,900 เยน ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบ 20,000หรอ โห เกือบ 20,000 ก็แพงนะแม่ อ่ะ ชิบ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  แล้วด้านนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์ ใดๆอ่ะให้ดูใกล้ๆชิบ จริงๆอ่ะเอฟอ่ะแอบชอบอี Balenciaga ตัวนี้รู้ปะ เนี่ย 69,900 เยนอ่ะ แต่ว่า พอหลังจากที่เกิดเรื่อง story เรื่องแบบ ที่เขาเป็นแบบแคมเปญ child abuse อ่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเราอย่าไปสนับสนุนเขาเลย เข็มกลัดดอกคาเมเลียก็คือแบบคลาสสิกมาก สวยนะ ตุ้มหูชาแนล ใดๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ในการมาทริปเนี้ยคืออะไรรู้ปะ อยากได้แหวน Cartier ให้ดู ตรงนี้ก็มี Vivienne Westwood Coach รองเท้า Valentino ที่ดูแล้วฉันใส่ไม่ได้แน่ๆ อุ๊ย อันนี้ไซส์อะไรเอ่ยนะ ไซส์ 37 <laughs> ผู้หญิงตีนโตก็คือใส่ไม่ได้ค่ะแม่ เสียใจมาก อยากได้ Valentino อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆนานา แล้วตรงด้านหลังนี้ก็จะเป็นจิวเวลรี่ มีมุกไหม อ๋อ ตรงนี้ก็มีแบบมีความ Dior มีความแบบอะไรใดๆ นี่นะคะ ลองดูกัน บางอันก็แบรนด์ บางอันก็ไม่แบรนด์นะ สัมผัสได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจิวเวลรี่อีก Vivienne Westwood แอบอยากได้เสื้อคาร์ดิแกนวิงเวียน Vivienne Westwood เดี๋ยวเขาตบเอา พูดในร้านเขา อยากได้เสื้อคาร์ดิแกน Vivienne Westwood จะมีไหมนะ นอกนั้นตรงเนี้ย Second Street เขาจะเป็นแบบ เสื้อผ้าทุกคนที่แบบ เราต้องมาหาอันเนี้ยคาร์ดิแกน จะมีอะไรเด็ดๆไหม แบรนด์มันเป็นแบรนด์ที่แบบบางทีเราไม่ได้รู้จักอะเอาจริงนะ อันเนี้ยอะไรอะ บางทีเป็นแบรนด์ที่เราไม่ได้รู้จักนะ ถ้าตรงเนี้ย นะคะ ก็ ลองมาเดินดูได้ Second Street ก็เป็นอะไรที่แบบ เขาก็เลือกของมา สวย นะ ที่เดินไปเนี่ยก็คือ ดูของตัวเองด้วย หาของตัวเองด้วย X Girl Diesel ใดๆ แล้วสำหรับสาย street เขาก็จะมีแบบ รองเท้า ด้วยนะ เอายกตัวอย่างอันเนี้ย Nike Air Force One ก็คือ 6,900 เยนก็คือถูกมากนะแม่ เอาจริง ถูกนะ อันนี้เท่าไหร่ ราคาอยู่ตรงไหน อ๋อ อันนี้แพง น่าจะเป็นรุ่นหายากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็บรรยากาศเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นะ รองเท้ามันก็จะแบบ เราเสี่ยงดวงอ่ะมันก็จะอาจจะมีเน่าๆหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองมาดูได้ Second Street เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างดังในหมู่คนไทยนะ เพราะว่ารีวิวค่อนข้างเยอะเอาจริงๆ นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งนี่ Second Street มีหลายสาขา จริงๆข้างบนเขามีแบบ ของผู้ชายด้วยนะคะ ลอง search Google ดูได้ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งร้านนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อร้านอะไร มีเขียนคำว่า Bring ไม่ใช่ Buy and Sell Wardrobe ไม่รู้มันคือชื่อร้านหรือเปล่า เดี๋ยวปักไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวขอลองไปถามเขาก่อนนะว่าเขาให้ถ่ายทุกคนเขาให้ถ่ายด้วย แต่ใดๆก็คือเสียงเพลงดังมาก อีฉันจะโดนลิขสิทธิ์ไหม มีแหวน Chrome Hearts สวยนะ เอาดีๆ
ショルダーある。
นี่ แล้วก็ตรงนี้มี Chanel Vintage ดูดิ สวยอยู่นะ
こいつ昨日出した。
แพงไหม
これ本部送ってないわ。
505,000 เยน 550,000 เยน ก็แพงอยู่นะ นี่ในส่วนของ Big Logo ข้างหลัง อุ๊ย ทุกคนมันน้องผ้านี่
多分送ってないと思う。
น้องผ้า อุ๊ย แพงไหม ต้องแพงแน่เลยอะ
C3。
ต้องแพงแน่เลยอะแต่แอบชอบนะ
これで
นี่ Loewe อันนี้ก็คือสวย
これじゃない。
แล้วก็ในส่วนของ Book Tote ที่มีความเอ็น แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น2ร้านที่อยู่ในโซนเทนจิน ฟุกุโอกะ นะ ถ้าเกิดใครแบบว่ามาก็ลองแวะมาดูได้ของ selection ก็ดีอยู่ ดีกว่า Book Off เมื่อวานอะ <laughs> ไอ้ Book Off เมื่อวันก่อนคือแบบเอี่ยงมากนะคะในจุดนี้
ทุกคนตอนนี้เอฟอยู่ในร้านซูชิซันใหม่ ตอนแรกจะไปอะไรเฮียวตันที่เขารีวิวกันเยอะๆอะ แต่คิวคือไม่ไหวยอมแพ้จริงๆ ดิฉันก็เลยมาอยู่ในซูชิซันใหม่ค่ะ ก็ เห็นคนเขาเคยรีวิวเหมือนกัน ว่าเป็นแบบว่าราคาถูกคุ้มค่า นี่เซตนี้ได้เยอะมากทุกคน 3,000 นิดๆอะประมาณ 700 กว่าบาท คุ้มนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นโอโทโร่ โอโทโร่คำละประมาณ 500 กว่าเยน ก็เท่าไหร่อะ100ประมาณ100นะคะ ก็ เป็นร้านที่ได้ยินคนเขารีวิวมาเยอะ อุ้ยอันนี้อะไรอะ มันคือไข่ปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นะ เป็นร้านที่ได้ยินเขารีวิวกันมาเยอะ ก็นั่นแหละ ขอกินก่อนนะคะ
บรรยากาศเย็นวันศุกร์ นี่โซนเทนจินด้านล่าง ก็คือคนเยอะ แล้วก็ในห้างที่ไม่ได้มาเลยก็คือไดมารู ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เอฟกำลังจะนั่งรถไฟไปฮากาตะนะคะ เดินไปโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกรอบ หลังจากที่เมื่อวานก็ไปมาแล้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ฟังกันให้หายคิดถึงปิ้วปิ้ว <laughs> นะ เดี๋ยวขอตัวไปลงรถไฟก่อน ถ่ายบรรยากาศให้ดู ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศการเลือกของกินลดราคา เมื่อเราจองโรงแรมมาแบบไม่มีข้าวเช้า เราก็ต้องมาดูของกินลดราคาตามซุปเปอร์ค่ะแม่ ก็คือตอนนี้คนเยอะมาก นี่ มันก็จะมีร้านที่ลดและไม่ลดอะเนาะ แต่ส่วนใหญ่ร้านที่ลดอะก็คือแบบ 20% บ้าง ลดเพิ่มอีก100 เยนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยลดเพิ่ม200 เยน ก็คือเป็นข้าวหน้าปลาดิบใดๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน คนเยอะมากดูดิ ดูดิ คนเยอะมาก อย่างร้านนี้ลดเพิ่มอีก100 เยน อันนี้น่ากินมาก ดูดี เนี่ยทุกคนอย่างอันเนี้ยที่เราเห็นนะ ลดเพิ่มอีก 30%
อย่างเงี้ยดูดิ ข้าวกล่องใดๆ ก็คือดูดีเวอร์เอฟกำลังคิดอยู่ว่าอันนี้เลยดีไหม จัดเต็ม เนี่ย roast beef ก็ลดแฮมเบอร์กอันนี้ไม่ได้ลดนะ แต่ให้ดูว่าน่ากินมาก เนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะมาลุมกัน อันนี้ก็ลด อันนี้ก็ลด นี่ 20%เพิ่ม นี่แบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนาน อันนี้ก็ของทอดลดเพิ่ม
ออกมาอยู่ข้างนอกอีกแล้วกำลังจะเดินไป Book Off ตรงนู้นน่ะเห็นปะสีส้มๆ เออ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ
Book Off ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นค่ะทุกคน นี่สลามที่เอฟชอบ กำลังดูอยู่ว่ามีตัวไหนน่าสนใจไหม แอบแพงอยู่นะเอาจริงๆก็จะมีของเล่นหลากหลาย มีในส่วนของพวกซีดีเพลงด้วย เพลงญี่ปุ่นใดๆ
คือถ้าขี้เกียจต่อก็
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ พวก figure กันด้งกันดั้ม ใดๆ ถามว่าราคาเป็นยังไงยกตัวอย่างอันนี้ ก็จะอยู่แค่ 2,400 เยนอย่างเงี้ย ก็ถูกนะ มันเป็นมือสองไงทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นพวกแบบโปเกมอน นะ อุ้ยเป็นน้องวิงวิง น้องวิงวิง แล้วก็แบบตุ๊กตาใดๆ นะคะ แบบนี้มีแบบว่า โทมิก้า ด้วยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะ ของเยอะอะเดินเพลินเอาจริงๆ คือเดินแล้วก็ต้องแบบ เลือกอะ เพราะว่าของมันเยอะมากแล้วบางทีมันปนกันอยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเลือกอันนี้ หุ่นอีวาเกเลียน ที่คุณแฟนเอฟชอบ มีเสียตังค์แน่เลยอะแย่ละ แย่แล้ว เนี่ยทุกคนมันเยอะมาก เยอะแบบ เยอะอะเอาจริงๆ คือถ้าเดินจริงๆ ดูจริงๆ ใส่ใจดูเนี่ย มันเป็นชั่วโมงแน่นอน นะคะ ซึ่งข้อดีของ Book Off ก็คือปิดดึก ปิดประมาณ 4 ทุ่มนะ ที่นี่นะ ลองเช็คละวันเวลาปิดดูใน Google Map ก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นดราก้อนบอล นะคะ เนี่ย figure เยอะมากทุกคน เอาจริงๆ เต็มไปหมด ดูแล้วละลานตา นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบการ์ดเกมละ เอฟไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ก็วันนี้ก็อาจจะปิดคลิปเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปเดินดงกิ อ๋อ เดี๋ยวถ่ายแบรนด์เนมในดงกิให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันที่ดงกิค่ะทุกคนแถม Vivienne Westwood ที่ดองกิให้ นี่ดูราคากันเอาเองเด้อ มันไม่มีแบบเทียบได้รอบที่แล้วที่เอฟได้ต้มหูแบบแค่ 2,000 น่ะ มันอันนั้นมัน 9,999 เยนอะรอบเนี้ยพยายามดูแล้ว ไม่มี ถ้ามีก็จะเอาอีก <laughs> ใช่ ประเด็นคือ ถ้ามีก็จะเอาอีก มีแล้วก็มีอีกได้ โตแล้วโตอีกได้ โตแล้วก็จะอยากได้อีกนี้ตรงนี้ก็จะเป็น Swarovski Coach ใดๆ นะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ แบรนด์ Ferragamo เหรอ Gucci แหวน Gucci สร้อย Gucci นู่นนี่นั่น อันนี้อะไร ไม่รู้ เป็นเหมือนยี่ห้อญี่ปุ่นนี่นะ มุก นะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะมีหมวกแบรนด์เนมนะหมวก Vivienne Westwood ที่พูดถึง Vivienne Westwood ในคลิปนี้บ่อยหน่อยก็เพราะว่า คือไปตามหาคาร์ดิแกน Vivienne Westwood แล้วก็แบบหมด ทุกอย่างหมดอ่ะ Longchamp นี่แบบนี้ก็ถามว่าแพงไหมก็จริงๆก็ปกตรงนี้ก็จะเป็น Chanel Wallet on Chain 590,000คูณเอาเองนะ แต่มันปกติมันไม่น่าถูกอยู่แล้วอะนี่ก็เป็น Chloé Balenciaga ใดๆ นะคะ แล้วก็ Burberry Fendi อุ๊ย Fendi Wallet on Chain 180,000แน่นะ ชื่อ FF ชื่อ F นั่นแหละ เออ ไม่เคยมี Fendi เลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เนี่ย มันไม่ค่อยถูกใจ อันนี้ Prada อู้ Lady Dior So Black แม่ สวย Prada ตรงนี้ก็จะเป็น Valentino Bally Dunhill นู่นนี่นั่น ตรงนี้ก็จะเป็น Gucci แต่ selection มันก็แบบ ไม่ได้สวยอะ่ะ นะ แล้วก็มีหลุยส์วิตตุ่ม หลุยส์วิตตุ่ม สังเกตว่าอันนี้ แพงกว่า Book Off นะ Book Off 25,000 เยนปะคุ้นๆ แล้วเขาก็จะมีโค้ช หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ แล้วก็นี่เอฟ พร้อมกับของที่ซื้อ <laughs> โค้ชเยอะมาก ดูดิ โค้ชเต็มไปหมดนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นนาฬิกาแบบของแพงโอเมก้า มี Franck Muller TAG Heuer นะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุชชี่ต่างๆ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็แว่นกันแดด นะ ก็มันก็ไม่ค่อยถูกอะ่ะ เออ เอาจริง ๆ นะ นั่นแหละ เลบง Ray-Ban หมดและประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้วันนี้ก็ปิดไว้เท่านี้แล้วกันทุกคน ถ่ายมาทั้งวันละเหนื่อย เออ <laughs> เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ